ดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร kizaru นะครับผมตอนนี้ก็ใกล้จะครบทุกตัวแล้ว เดี๋ยวก็จะได้ดูตัวละครที่เป็นแบบ สิบห้า ดาวแบบเต็มรูปแบบในเร็วๆนี้นะครับ ก่อนรับชมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนั้นก็รบกวนกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะก็วันนี้ถึงคิวของไอตัวของพลเรือเอก kizaru นะครับผมอันนี้ผมก็อัพขึ้น สิบ ดาว ก็ขอกักเลเวลไว้เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เลเวลสองร้อยยี่สิบ ขึ้นไปอ่ะมันค่อนข้างที่จะใช้ทั้งเงินแล้วก็แต้ม อี เอ็กซ์ พี เยอะนะครับผมขอเก็บไว้แค่เลเวลเท่านี้ก็พอ เท่านี้ก็ดึงประสิทธิภาพของมันแบบออกมาให้ทุกคนได้เห็นแบบเต็มรูปแบบนะครับผมส่วน สิบห้า ดาวสำหรับพวกพลเรือเอกต่างๆ นี่ก็ค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีความสามารถที่จะไล่อัพมันถึง สิบห้า เลย เพราะว่าก็แบบอัพขึ้นไม่ได้จริงๆครับผมค่อนข้างที่จะ หนึ่ง หายาก สอง เป็นตัวละครที่แบบมันไม่ดีมันไม่คุ้มที่แบบผมจะอัพนะครับผมหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับผมทางท่านผู้ชมอ่ะใครมีก็ สนับสนุนโดยการให้รหัสผมยืมมารีวิวหน่อยก็ดีนะครับผมสำหรับใครที่มี สิบห้า ดาวเนาะก็เดี๋ยวดูที่ skill หนึ่งอะครับ ตอนนี้มันปล่อย skill อ่ะมันจะสร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์โหอย่างแรงเลยนะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ skill ได้ damage แสนหนึ่งอ่ะปล่อย skill เป็น damage สามแสนเลยนะครับโคตรจะแรงเลยสุ่มตัวละครสองตัวนะครับผมแล้วก็จะสร้าง damage เพิ่มเติมอีก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าหากตัวละครนั้นมีเลือดสูงกว่าไอตัวละครของ kizaru น่าจะเป็นเลือดสูงกว่านะครับผม เอช พี แล้วก็จะสร้างเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ตัวละครนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเลือดเยอะหรือเลือดน้อยอ่ะก็แบบใส่ทีเดียวบึ้มนะครับผมเลือดเลือดเยอะกว่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามันนับจากอะไรนะน่าจะนับจากเลือดตอนที่แบบเริ่มเข้าไปสู้ในเกมนะครับผมน่าจะไม่ใช่หลอด เอช พี นะก็คือแบบถ้าตัวละครที่มีเลือดเยอะกว่าไอตัวของ kizaru อ่ะ kizaru ก็จะสร้าง damage เพิ่มนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่า test หลายครั้งก็เป็น damage ปกตินะครับผมก็เป็นเบื้องต้นของ skill หนึ่งอ่ะปล่อยไปปุ๊บจะโดน damage สองตัวนะครับผมเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้าง damage เพิ่มให้กับตัวละครที่มีเลือดเยอะกว่า kizaru อีกหลังปล่อย skill kizaru อ่ะจะได้รับ critical สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็แบบดีมากนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ critical เลยอะครับผมเกือบถึงครึ่งหนึ่งเลยอะถ้าคือ ห้าสิบ ห้าสิบนี่ก็โอกาสติดก็เยอะแล้วถ้าเล่นเรือคีนี่ก็ปล่อย skill สองรอบบวกเรือคีก็คี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าแหมเป็นตัวที่แบบน่าหยิบจับเหมือนกันแต่ว่าพอเอาไปลงทีมก็แบบไม่มีความสามารถที่จะโดดเด่นเลยครับ skill สองอะครับผมเมื่อเพื่อนๆปล่อย skill kizaru จะเด้ง mana สามสิบอันนี้ ตัวละครอย่างอาคายนุที่เราเพิ่งรีวิวไปอ่ะมันจะเพิ่มสิบห้าใช่ไหมจริงๆแล้วอ่ะอาคายนุมันก็เพิ่มสามสิบนะครับผมทดลองเอาไปยืนคู่กันแล้วตอนที่เพื่อนปล่อย skill อ่ะค่า mana ของสองตัวละครนี้ขึ้นเท่ากันเลยนะครับผมสรุปอาคายนุก็ขึ้นเป็นสามสิบเนาะแต่ว่าทางเกมมันเขียนผิดเป็นสิบห้านะครับอันนี้ kizaru ก็เมื่อเพื่อนปล่อยก็เพิ่มสามสิบนะครับแล้วก็ฮิวเลือดตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของ kizaru นะครับผมก็เลือดเด้งทุกครั้งที่เพื่อนปล่อย skill kizaru จะฮิวเลือดนะครับ ก็ damage แสนหนึ่งเลือดก็เด้งแสนหนึ่งประมาณนี้เนาะไปต่อที่ skill สามครับ skill สามจะเป็น skill ติดตัว เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือบวกเลือดสามสิบได้ความเร็วหกสิบนะครับผมแล้วก็เจาะเกราะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันสุดท้ายคือ kizaru จะไม่โดนใบนะครับผมต้านทานพวกใบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยพวกมันโก้หรือว่ารอตอนเลือดลดอ่ะจะใบตัวละครของ kizaru ไม่ได้นะครับผมก็เอาไว้ป้องกันมันโก้ได้เลยนะเนี่ย skill สี่อะครับผมการโจมตีปกติจะโจมตีสุ่มตัวละครหนึ่งตัวครับผมจากแถวหลัง เพื่อที่จะลดค่า mana ของมันห้าสิบนะครับผมก็ตีเป็น damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด mana ไปห้าสิบ ห้าสิบก็คือครึ่งหลอดนั่นเองนะครับผมมองดูรวมๆก็เหมือนตัวละครแบบยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะผมว่าผมว่ามันเป็นตัวสายพิเศษด้วยบวกกับเป็นตั้งระดับของพลเรือเอกนะครับผมแต่ว่า skill แบบไม่ค่อยจะโดดเด่นไม่ค่อยจะเก่งเลยอะ่ะก็จริงๆน่าจะปรับให้มันเก่งกว่านี้หน่อยอันนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีประโยชน์เลยส่วนตัวก็ไม่แนะนำให้เล่นนะครับไม่แนะนำให้ปั้นเลยสายพิเศษสีเหลืองนี้ก็เป็นตัวของโซโลจะดีกว่านะครับโซโลนิเวอร์หรือชอปเปอร์นิเวอร์ที่เป็นทางตัว support ก็สำหรับ kizaru ก็เอาเป็นว่าเราจะมาดูคร่าวๆเนาะส่วนรายละเอียด skill การต่อสู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรับชมการต่อสู้ของ kizaru เลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเฮ้ยลืมดูให้ดูชุดตอนนี้ชุดผมก็ใส่เป็นชุดหกดาวอาวุธก็ไปขโมยจากตัวละครอื่นมานะครับใส่เพิ่มพลังโจมตี สองพันเจ็ดร้อย เฉยเพื่อให้ kizaru นั้น damage เยอะขึ้นนะครับหินก็เป็นหินโจมตีครับผมไหนพอดีว่าผมอัพหินมันเหลือเยอะผมเลยอัดไปเลยหินเป็นโหหินขอบแดงเลยครับผมเกือบสูงสุดและแต่ดาวยังไม่สูงสุด พวกระบบตอนหนึ่งร้อยสี่สิบก็นี่อัพ damage ไปสิบนะครับก็ขึ้นมาแค่ หนึ่งพัน ก็โอเคประมาณนี้ damage รวมผมอยู่ที่ แปดหมื่นสามพัน นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปโจมตีดูว่ามันจะโกงและเกรียนแค่ไหนนะครับไปรับชมพร้อมกันเลย มาเดี๋ยวมาดู kizaru โจมตีนะครับผม นะครับมาถึงยิงปั๊บโดยิงยิงฟูจิโทระไปก็ mana ลดลงหมดเลยนะครับผมวันนี้ถ้าเราใส่สักสองตัวสามตัวก็แบบโหจะสายเกียนดูดมานะแต่ว่ามันไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ผมมองว่ามันไม่มีประโยชน์เลยนะ จริงๆแล้วก็นี่ดูตอนมันปล่อยไปสังเกต buff บนหัวครับมันจะได้รูปดาบที่เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะก็คือมันจะได้เพิ่ม critical นะครับผม ไอค่า critical นะเพิ่มขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อย่างเยอะดูตีรอบนี้ก็ได้กระโดดปล่อย skill รอบสองต่อก็คิดน่าจะออกเยอะครับตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับเรือยี่สิบเนาะเป็นหกสิบปล่อยไปอีก ยิงปั๊บขึ้นอันหนึ่งตอนนี้คิ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับได้รับ buff มาแปดสิบแล้วก็ได้รับจากเรือมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ้าวเหลือค่า stack เดียวอีกแล้วก็คือ buff อะมันคงอยู่แค่สามรอบนะครับผม มันต้องมีเล่นเซตไอตัวนี้ให้มันเล่นเซตของชอปเปอร์ หรือว่าเล่นใส่ skill รอบแรกนะครับมาถึง skill รอบแรก แล้วก็รอบสอง ไอให้ชอปเปอร์สองตัวตีครับผมรอบสองก็ skill อีกรอบสามแบบ skill ต่อได้อีกนะครับผมเพราะว่าในรอบสองเพื่อนจะปล่อย skill แล้วค่า mana เรามันก็จะเต็มนั่นเองนะครับผมก็โหอย่างเกรียนเลยนะ จิ้ม จิ้ม ดู mana ใครที่หนึ่งหนึ่งกับ kizaru นี้ก็ไม่มี mana ใช้ครับผม เป็นตัวแบบผ่าน mana ได้ดีจริงๆเลยนะ เดี๋ยวรอตัวในในอนาคตนะครับผมจะมีตัวของโรบินนะครับโรบินนิวเวอร์จะเป็นตัวผ่าน mana ที่ดีมากๆเหมือนกัน อันนั้นก็จะผ่านหมู่เลยนะครับ ลด mana ทุกตัวเลยอ่ะ นี่ดูนะ ดู kizaru ผมใส่เพื่อนมา ดูค่า mana ที่มันเด้งอะครับผม แต่ว่าแม่เราโดน กักขังไปแล้วอะครับ mana ไม่เต็ม โดนใบไปอีก โอ้โห มีเวอร์โก้ตัวเดียวที่หลุด ดูเวอร์โก้ปล่อย skill นะ ว้ามดูเด้ง ปั๊บประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าจะเป๊ะนะครับผมเต็มอีกแล้ว เต็มอีกแล้วไหนจินเบย์ปล่อยเพิ่มไปอีกอะครับ kizaru ยิงไปอีก ตอนนี้ได้ buff มาสองอันแล้วครับ critical ขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยไม่เห็นผลเดี๋ยวขอขอใหม่อีกรอบหนึ่ง ขอย้ายทีมดู critical ของ kizaru อีกสักรอบนะครับ ดูรอบสอง kizaru เราจะปล่อย skill ก่อนชาวบ้านเขาแล้ว กระโดดจริงเข้าไปครับ ตอนนี้ได้ buff มาหนึ่งดูเพื่อนมันจะปล่อยนะโอ้ฝั่งนู้นแบบเลเวลเยอะกว่าเราไง ปล่อย skill รัวๆกันเลย ของเรานามิเปิดไปก่อน kizaru เด้งขึ้นมานิดนึงไหมเด้ง ตามไปด้วยจินเบย์ครับโอ้โหเด้งขึ้นมาจะเต็มแล้ว โอ้เวอร์โก้โดนใบอ่ะ ปั๊บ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  อ่าเต็มอีกแล้วครับผมรอบนี้ก็ได้กระโดดต่อตอนนี้พลังชิอยู่ที่สี่สิบโดดรอบนี้ก็จะเป็นแปดสิบนะครับ อู้หลอดแดงเกือบเต็ม เกือบเต็มโอ้โหได้แปดสิบปุ๊บก็หมดเพราะว่ามันคงอยู่ได้แค่สามรอบแทบจะไม่เห็นผลเลยเอาง่ายๆว่าเป็นตัวที่ไม่แนะนำนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาดู skill เบื้องต้นคร่าวๆของเจ้า kizaru เฉยๆเนาะแต่ก็ไม่แน่นะครับการที่เราจะอัดขึ้นสิบห้าดาวแล้วก็ถ้ามีของแน่นก็อาจจะโหดไปเลยก็ว่าได้นะครับผมแต่ก็ยังไม่แนะนำให้เล่นอยู่ดีหนึ่งก็เล่นยากอะครับผมพวกทรัพยากรทรัพยากรต่างๆตัวละครที่จะมาอัดมันไม่คุ้มค่าเลยเราไปอัดโซโล่แน่นๆแน่นๆอ่ะสิบห้าจะคุ้มกว่ามาอัด kizaru เนาะแต่ว่า อาจจะเป็นตัวโปรดของใครหลายๆคนก็ได้นะครับถ้าเป็นตัวโปรดก็อัดไปเลยไม่ห้ามนะครับผมจริงๆก็พอที่จะกระโดดแบบ damage หนักๆหน่วงๆโดดขี้ทีเดียวก็มีโอกาสหายเหมือนกันโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเป็นการรีวิวเบื้องต้นคร่าวๆเนาะส่วนแบบเต็มรูปแบบสิบห้าดาวตอนนี้ก็เริ่มจะทยอยเดี๋ยวจะทยอยอัพลงให้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคลิปหน้านั้นก็อย่าลืมมารับชมกันใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ